บาดนี้นะโมจบสามตวนเสินฟังกะเสวาสาธุศาสตร์ประยุกต์เดืองกถาทอต่อยอย มือนี้พวกหมู่ก่อยสิเทศเดืองท่านสมัยให้ถึกใจของโยมโคสุคนฟังถอน เป็นคำก่อนสลับเรื่องกระแสธรรมลำคาพระอาจารย์มาพิมพาประพันธ์ก่อนแต่งเต็มนะประสงค์พร้อมตอมพระธรรม มอบให้คอยเป็นผู้มาตอบย้ำห้ามหน้าที่แสดงเสริมจะประเดิมสาธงยงนิทานตามเรื่องเอ่ยสำเนียงสะลองให้ ใครตำลาเปิดอ่านตามหัวข้อนิทานการทำเดียประกาศแจ้งแสดงเรื่องเยี่ยมวิไล มวนบ่มวนก็ขอให้ถือว่าเรื่องธรรมดา ที่หักษาวรรณกรรมเรื่องนิทานเอาไว้ บ่ถึกใจ อภัยถอนบ่เป็นตาอภัยก่อนแนวคอยเทศบ่ได้ฟ้อนนะมันสิโกบ่อนจังใด นั่งจับไม่บ่ได้ฟ้อนปากกะว่าไปตามแผนได้ย่อแขนย่อมือกะว่าพอใครบางนะ มีอย่างเดี เหียมสิมาเผยอ้างจำสำเนาไปตามส่วนมวนบ่มวนนั่นกะบอกบ่ไหลเสินท่านอ่านวิจารณ์ ผู้ที่ฟังเด้อท่านให้คิดว่าแสนสนุกจังสิบันเท้าทุกสวงกะใจหายห่วงดวงมโน ของเจ้าสิบางเบาบ่เอาอังขึ้นซื้อว่าการฟัง ไผกะหูอยู่แล้วอันเห็นแจ้งสู่ประการ โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเสียเทถึกใจของคุณโยมเสียเทถึกใจหมดคุณโยมทุกทุกท่านก็เป็นเรื่องเดือวิสัย นานาจิตคนเฮาพอผาไทยคนเฮามักกันพันหน่อยผู้ลังคนมักองเสียงน้อย หน่อยบางคนเสียเสียงใหญ่ บางคนมักผู้เทศไป บางคนมักผู้เทศสาอีต้นขาผู้ไว้หาน แล้วมือนี้ขันเทศคอยว่าสั้นกะพัดว่าแพงเสียงจากสิแพงไปตายหางเทศบ่หลังจะแจ้งขันเทศแหงพัดสั่งซ้ำว่าลำข้างหูสิแตงแยกไปใส่กะพอแต่มัดไม่ออกข้าโยมเลื่อยอยู่บ่เศร้า เออขันเทศไว้เออขันเทศไว้จังสีกะพัดบ่จากสีดวนไปตายหางเทศสาลายโยมกะสังว่านายทำน้องยืน โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยอดสะฟังทอเว้ยว่าอยากมีข้อจากหอยเนืองจังสิได้ตัวเถิงแบ่งให้ขอ ละเรื่องเสียงเว้าสิมวนหู ฝากกับท่านผู้ขอให้อ่านต้องคิดนานาจิตคนเฮามักกันบ่คงเจียสิให้เทศถึกใจของคุณโยมอยู่ในนี่ก็เต็มที่แต่สิอวยใครแต่มากันโกยมังไว้สางให้แล่นเอานั่นละนา สาธา โย
สาธุ
โอ้ยเกือบบ่รอดขาหน่อย